สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา Chinjungtravel นะคะ จะพาทุกคนนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะจากการท่องเที่ยวมาแวะทานอาหารกันนิดนึงค่ะ วันนี้เราบุกมาอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ กับร้านครัวคุณยาย ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารนะคะที่ทำอาหารกับอาหารภาคเหนือนะคะ นอกจากอาหารภาคเหนือแล้วเขาก็มีสเต็กด้วยนะคะ มีน้ำผลไม้ต่างๆ มากมายเลยค่ะ ที่สำคัญที่เนี่ยร่มรื่นมากๆ เพราะเนื่องจากว่าคุณยายชอบปลูกต้นไม้มากๆค่ะและอัธยาศัยดีมากๆ คุยเป็นกันเองสุดๆเลยค่ะ เหมือนมาหาย่ายายยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ทุกคน บ้านของคุณยายนะคะก็เป็นหมู่บ้านปกติเลยค่ะ แต่คุณยายรีโนเวทใหม่ค่ะทำเป็นร้านอาหารที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นแนวสไตล์แบบฟิวชั่นออกผสมไทยล้านนานิดๆคือบรรยากาศดีมากๆค่ะ แล้วก็มีต้นไม้ร่มรื่นมากๆเลย จะบอกว่าขากลับอะคุณยายแอบให้ต้นไม้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะยูนี้นะคะสั่งชาพีชค่ะมาทานค่ะ คือบอกว่าหอมมากๆ ใครมาอยากให้ลองมากๆค่ะ ส่วนคุณชายเหมือนเดิมเลย น้ำอัดลมตามสไตล์เลยค่ะ คุณชายชอบทานน้ำอัดลมมากๆ นี่ค่ะ วันนี้อาหารของเรามาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะมีลาบคั่วนะคะ จะเป็นอาหารทางภาคเหนือเลยนะคะแล้วก็จะมีเป็นแกงเหลืองจำชื่อไม่ได้จริงๆ ขอโทษด้วยนะคะ เพราะอันนี้เราถ่ายนานมากๆจริงๆ ที่สำคัญนะคะ มีไก่ทอดให้กับน้องชินจังด้วยน้องชินจังบอกหิวมากๆ นี่ค่ะ คือไก่ทอดโคราชคือแบบ อร่อยจริงๆค่ะ ออกเค็มๆหวานๆเด็กมาทานได้ด้วย นี่คือสภาพบรรยากาศนะคะ ที่เราทานหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ ดูหน้าน้องชินจังฟินมากๆเลย ตบด้วยขนมหวานค่ะ บอกเลยว่าที่นี่ขนมหวานหอมควันเทียนมากๆค่ะ ใครที่ได้มาเล่นน้ำทะเลอำเภอสัตหีบแล้วนะคะ แต่อยากลิ้มลองอาหารภาคเหนือแนะนำที่นี่เลยค่ะ ครัวคุณยายค่ะ